ลึกเข้าไปในป่า ไอ้ชาวนาชั้นต่ำ ฉันจะทำให้แกต้องชดใช้กับคำพูดและการกระทำที่โง่เขลาของแก ชาวนาที่แกดูถูกน่ะ แค่มือเดียวก็จัดการแกได้แล้ว ลองชิมนี่หน่อยเป็นไง ต้นอูโถในไร่ของฉันไม่รู้ว่าทำไมพอโดนพลังเวทแห่งความตายกัดเซาะแล้ว ถึงได้มีฤทธิ์ทำให้เป็นอัมพาตคราวก่อนลองชิมดูเล่นเอาฉันชาจนนอนแผ่ไปทั้งวันเลย พอเอาไอ้นี่มาบดเป็นผงแล้วเนี่ย มันใช้เป็นยาสลบได้จริงๆด้วยแฮะ นี่แกใช้เล่ห์เหลี่ยมอะไรกัน ทำไมจู่ๆฉันถึงไม่มีแรงแบบนี้ เวียนหัวตาลายอ่อนแรงไปทั้งตัว ก็แค่ผงต้นอูโถที่หาได้ทั่วไปในไร่นะ นี่แหละคือความสามารถของพวกเราในฐานะชาวนา อ๋อ แม้แต่ชาวนายังเอาชนะไม่ได้ ยังกล้าเรียกตัวเองว่าพวกระดับหัวกะทิอีกเหรอ ให้แกนอนตากลมอยู่ตรงนี้แหละ รอจนกว่าจะมีคนมาเจอ ถือว่าเป็นบทเรียนก็แล้วกัน ผู้เข้าสอบทุกคนโปรดไปรวมตัวกันที่หอประชุมเพื่อเข้ารับการสัมภาษณ์จากอาจารย์ผู้ดูแล การสัมภาษณ์กำลังจะเริ่มแล้วเหรอ ฉันต้องรีบไปแล้ว ด้านนอกหอประชุมสถาบันเฟยฟาน เขาคือคนที่เคลียร์ดันเจี้ยนเลเวล 5 ได้ด้วยตัวคนเดียวเหรอ ได้ยินมาว่าเขาตีแต่หนีแล้วก็เกาะผู้หญิงกินไปวันๆ ถ้าเทียบกับพวกซือเหยียนหรือป๋อกู่แล้วยังห่างชั้นกันเยอะ ถ้าเทียบกับผู้เข้าสอบทั่วไปเขาอาจจะดูแข็งแกร่งนะ แต่ฉันน่ะเป็นถึงระดับหัวกะทิเลเวล 5 ความได้เปรียบอยู่ที่ฉัน อันนี้คืนให้นาย ของนั่นเธอเก็บไว้เถอะสำหรับฉันมันไม่มีประโยชน์จริงๆ พลังกายชั่วคราวบวก2พลังกายชั่วคราวบวก2ไม่เข้าใจเลยจริงๆ ทำไมคนพวกนี้ถึงเห็นของแบบนั้นเป็นสมบัติล้ำค่ากันนะ ภายในห้องประชุมสถานที่สัมภาษณ์กับอาจารย์ที่ปรึกษา ในช่วงการสัมภาษณ์ในขณะที่อาจารย์เลือกนักศึกษา นักศึกษาก็มีสิทธิ์เลือกอาจารย์เช่นกัน อาจารย์และนักศึกษาต่างก็ส่งเสริมซึ่งกันและกัน ต่อไปนักศึกษาคนไหนที่ฉันเรียกชื่อให้ก้าวออกมาข้างหน้า คนแรกซือเหยียน ผมชื่อซือเหยียน นักรบสายดินเลเวล 6 นี่คือความสามารถของผมในตอนนี้ สามารถเรียกเกราะออกมาต่อสู้ได้ ไม่เลว ฉันเป็นนักรบคลั่งสายดินเลเวล 44 มาเป็นอาจารย์ให้เธอเป็นยังไงล่ะ ผมตกลงครับ คนต่อไป อิงอู คนต่อไป หลินเฟิง หลินเฟิง อาชีพเจ้าของฟาร์มวิญญาณเลเวล 8 อาชีพแค่นี้แต่ถึงเลเวล 8 แล้ว เลเวลสูงมากเลยนะเนี่ย พวกเธอหันไปดูให้ชัดๆสิ เขาก็แค่ชาวนาคนหนึ่งเอง สถาบันเฟยฟานของพวกเรามีไว้เพื่อบ่มเพาะหัวกะทิไปแนวหน้า ไม่ใช่ฝึกคนธรรมดาไปเป็นเบี้ยกันกระสุน แต่ผลจากการฝึกซ้อมรอบแรกและรอบที่สองที่ผ่านมาของเขายอดเยี่ยมมากเลยนะ <coughs> ในเมื่อพวกคุณมีความเห็นไม่ตรงกัน งั้นเรามาทำการวัดระดับความสามารถในการต่อสู้ของเด็กคนนี้กันดูดีไหม เห็นด้วย เห็นด้วย ฉันยังไงก็ได้ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าหลินเฟิง เธอจะตกลงไหม เพราะเป้าหมายสุดท้ายของพวกเธอคือการไปแนวหน้าเพื่อต่อสู้กับเผ่าปีศาจ ถ้าไม่มีพรสวรรค์ในการต่อสู้ ไปที่นั่นก็มีแต่จะตายเปล่า ทดสอบความสามารถในการต่อสู้งั้นเหรอ แต่ตอนนี้พลังต่อสู้ของฉันยังไม่สูงเท่าไหร่ ถ้าอยากจะสู้โดยไม่เปิดเผยความสามารถในโครแมนเซอร์แล้วก็ ผมตกลงครับ พื้นที่ว่างที่จัดไว้ชั่วคราวในหอประชุม การทดสอบง่ายมาก แค่ทนมือทนเท้าฉันให้ได้5 นาที เพื่อพิสูจน์ว่าเธอมีพรสวรรค์ในการต่อสู้ก็พอ แข็งแกร่งมาก นี่เหรอแรงกดดันจากคนเลเวล 40 ขึ้นไป ฉันรู้สึกเหมือนจะหายใจไม่ออกแล้ว เจ้านั่นทำไมถึงยังทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยล่ะ เจ้าหนูไม่เบาเลยนี่ แค่ความมุ่งมั่นที่เธอแสดงออกมา ฉันก็ยอมรับในตัวเธอแล้ว ใช้พลังทั้งหมดที่มีใส่ฉันซะ บุกเข้ามาให้สุดแรงเลย แรงกดดันของคนเลเวล 44 แข็งแกร่งจริงๆ แต่ตอนนี้ยังพอทนไหว จงออกมา ข้ารับใช้ของฉัน สำเร็จแล้วการใช้พลังเวทมนต์แห่งธรรมชาติห่อหุ้ม undead ไว้ จะช่วยปกปิดกลิ่นอายของความตายได้ แถมเจ้าหมีที่ดูเหมือนหัวประกาศนี่ ใครจะไปคิดล่ะว่าจะเป็นสิ่งอัญเชิญสาย undead โอ้ เป็นอาชีพกลายพันธุ์ที่หายากงั้นเหรอ พลังเวทแห่งธรรมชาติช่างเข้มข้นจริงๆ น่าสนใจดีนี่ เข้ามาเลย เป็นสิ่งอัญเชิญที่ซื่อสัตย์มาก ถ้าเป็นสิ่งอัญเชิญตัวอื่นโดนโจมตีหนักขนาดนี้คงจะสลายตัวไปนานแล้ว ตาแก่เก๋อนายเริ่มจะหมดแรงแล้วหรือเปล่านะ เพราะมันคือ undead ไม่มีความเจ็บปวดและไม่โวยวาย บาดแผลภายนอกแค่นี้ใช้พลังเวทเพียงนิดเดียวก็รักษาได้แล้ว ชิ ตอนแรกกะจะโชว์เท่ต่อหน้านักเรียนซะหน่อย ไม่นึกเลยว่าเจ้าหลินเฟิงนี่จะมีพรสวรรค์ขนาดนี้ สงสัยต้องเอาจริงซะแล้ว เจ้าหนู สิ่งอัญเชิญที่พังไป ฉันจะหามาชดใช้แทนให้ทีหลัง ต่อจากนี้ดูให้ดีล่ะ หมายเหตุ อาชีพสายอัญเชิญทั่วไปต้องจ่ายค่าตอบแทนเพื่อทำสัญญากับสิ่งอัญเชิญ หากสิ่งอัญเชิญถูกทำลายจะถือว่าตายและสัญญาสิ้นสุดลง ทักษะเบอร์เซอร์เกอร์กระหายเลือด แตกสลายและหายไป โดนฉันทำลายสิ่งอัญเชิญไปแบบนั้น ในใจคงจะเจ็บปวดมากสินะ ร้องไห้ออกมาเลยก็ได้ ฉันชอบนักเรียนที่แสดงความรู้สึกตรงไปตรงมาที่สุด หือ ทำไมเขาดูไม่เสียใจเลยล่ะ หรือว่าเขาจะเสียใจจนช็อกไปแล้ว เฮ้ย เจ้าเด็กแสบ นายเล่นตุกติกนี่นะ มีสิ่งอัญเชิญเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เอาละพอแค่นี้แหละ หลินเฟิง เธอได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่ามีคุณสมบัติเพียงพอที่จะเป็นนักเรียนของสถาบันเฟยฟาน แต่ว่าอาจารย์สายธรรมชาติกำลังติดภารกิจหมุนเวียนที่แนวหน้า ตอนนี้เลยยังไม่มีใครมาสอนเธอ แล้วทรัพยากรสำหรับการฝึกฝนของผมล่ะครับ สถาบันจะไม่มีทางหักทรัพยากรการฝึกของใครทั้งนั้น ทรัพยากรของเธอจะถูกแจกจ่ายตามมาตรฐานปกติ นอกจากนี้ในฐานะนักเรียนดีเด่นของการสอบครั้งนี้ เธอสามารถยื่นขอเสนอต่อสถาบันได้หนึ่งข้อ อิสระ แถมยังให้ทรัพยากรด้วย นี่มันสวรรค์ชัดๆ งั้นผมขอที่ดินสักแปลงครับ เธอไม่ต้องการทรัพยากรหายาก อุปกรณ์ระดับสูง หรือไอเทมล้ำค่าอะไรเหรอ จะเอาแค่ที่ดินแปลงเดียวเนี่ยนะ ใช่ครับ อาชีพของผมคือเจ้าของฟาร์มวิญญาณ ถ้าไม่มีที่ดินจะเป็นเจ้าของฟาร์มได้ยังไงล่ะครับ จริงไหมครับ ตกลงทางตะวันตกของเมืองมีที่ดินรกร้างสำหรับฝึกซ้อมที่ปล่อยว่างไว้นานแล้ว เธอจะเอาไปทำอะไรก็ได้เชิญตามสบายเลย ถ้าหลังจากนี้มีข้อเรียกร้องอื่นอะไรอีก ก็มาหาฉันแล้วกัน ขอบคุณครับผอ. เอาละเธอไปพักผ่อนด้านหลังก่อนเถอะ คนต่อไป ห้องทำงานอธิการบดี เจ้าของฟาร์มวิญญาณงั้นเหรอ เป็นอาชีพที่น่าสนใจดีนะ ท่านอธิการบดีคะ ฉันมีเรื่องด่วนจะรายงานค่ะ มีเรื่องอะไรล่ะ สมาชิกทีมสอบสวนเฮยหวังของเราที่ชื่อทูค่ะ ได้รับการยืนยันแล้วว่าถูกเนโครแมนเซอร์ฆ่าตายอย่างทารุณ ศพถูกพบอยู่ไม่ไกลจากหอประชุม เราสงสัยว่าอาจจะมีเนโครแมนเซอร์แฝงตัวเข้ามาในสถาบันค่ะ พื้นที่รกร้างสำหรับฝึกซ้อมทางทิศตะวันตกของเมือง พื้นที่รกร้างสำหรับฝึกซ้อมทางทิศตะวันตกของเมือง คือที่นี่แหละ พื้นที่ฝึกซ้อมทางทิศตะวันตกของเมืองเฟิงชวน 100 หมู่ สิทธิการครอบครองที่ดิน สถาบันเฟยฝาน สัญญาเช่าชั่วคราวมีผลบังคับใช้งาน ระยะเวลาการใช้งานตามสัญญาปัจจุบันคือ 1 ปี เปิดใช้งานบาเรียป้องกันแล้ว อนุญาตให้ใช้งานได้เฉพาะนักเรียนหลินเฟิงเท่านั้น ให้แค่ปีเดียว สถาบันนี่ขี้งกจริงๆ แต่หลังจากผ่านไป1 ปี คนส่วนใหญ่ก็ต้องออกสู่สนามรบแล้ว การใช้แค่ปีเดียวก็พอเข้าใจได้ ที่ดินตั้ง100 หมู่ในช่วง1 ปีนี้มันเป็นของฉันอย่างสมบูรณ์แล้ว แบบนี้สิถึงจะคู่ควรกับการเรียกว่าเจ้าของฟาร์มวิญญาณ เอาละเริ่มงานได้ เวทมนต์เปลี่ยนชีวิตได้จริงๆ คำกล่าวของคนโบราณไม่หลอกกันเลย สร้างฐานเสร็จหรือยังนะ โอ้ พวกนายมีความกระตือรือร้นสูงขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> ฮ่า การหวังให้พวกอันเดดกลุ่มนี้มีความนึกคิดเป็นของตัวเองเนี่ย มันฝืนเกินไปจริงๆ พละกำลังถาวรบวก1ยังไม่เติบโตเต็มที่ ความเร็วชั่วคราวบวก1ยังไม่เติบโตเต็มที่ พลังชีวิตชั่วคราวบวก1ยังไม่เติบโตเต็มที่ พลังโจมตีถาวรบวก1ยังไม่เติบโตเต็มที่ พลังของคนอื่นล้วนมาจากการฝึกฝนด้วยตัวเองอย่างยากลำบากจนพูดไม่ออก แต่ฉันกลับใช้พืชผลเพื่อเพิ่มพลังขึ้นมา สารอาหารครบถ้วน รากฐานมั่นคง เสียดายที่ดูเหมือนจะมีแค่ฉันเท่านั้นที่ทำให้พืชผลมีเอฟเฟกต์เหล่านี้ได้ ถ้าผลผลิตของฉันเพิ่มมากขึ้นกว่านี้ ทุกคนจะสามารถเพิ่มพลังจากสิ่งนี้ได้ ถึงตอนนั้นพวกเผ่ามารก็คงเป็นแค่พวกกระจอก ปลูกแค่พืชพวกนี้ไม่ได้ ต้องปลูกพืชธรรมดาข้างนอกให้มากกว่านี้เพื่อใช้ตบตาหน่อย ของในเรือนเพาะชำจะถูกพบได้ง่าย เริ่มงานได้ 3 วันต่อมา ขุดแบบนี้เข้าใจหรือยัง ไม่เลวตั้งแต่มีผู้ช่วยกลุ่มนี้ความเร็วในการปลูกผักก็เร็วขึ้นมากเลย นี่นายกำลังทำอะไรนะ เอ๋ กิ้งก่าอันเดดเลเวล 6 ชั่วคราว ความหนาแน่นของกระดูกกำลังเพิ่มขึ้นชั่วคราว พลังป้องกันเพิ่มขึ้นชั่วคราว กิ้งก่าอันเดดเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่เก็บเกี่ยวได้จากดันเจี้ยนก่อนหน้านี้ สิ่งเดียวที่แตกต่างคือตัวเมื่อกี้เพิ่งกินมันฝรั่งเข้าไป หรือว่าเอฟเฟกต์ดั้งเดิมของพืชผล พวกอันเดดพวกนี้ก็สามารถรับผลของมันได้เหมือนกัน ในวันต่อๆมา หลินเฟิงเริ่มทำการทดลองอย่างเป็นระบบ เพื่อบันทึกผลของพืชผลชนิดต่างๆที่มีต่อพวกอันเดด ประหลาดจริงๆ ตอนที่มาสืบดูคราวก่อนยังไม่มีของพวกนี้เลย กำแพงที่ดูบอบบางเหมือนทำจากกระดาษแบบนี้ ฉันจะฟันให้ขาดในดาบเดียว มีแค่คนเดียวเหรอ หรือว่าจะเป็นกับดัก น่าสนใจดีนี่ อาจจะเอ๊ะ ฝีมือระดับนี้ก็คิดจะมาจัดการกับฉันอย่างนั้นหรือ ตัวอะไรเนี่ย บ้าเอ้ย บ้าเอ้ย ถ้าไม่ใช่เพื่อความไว้วางใจจากท่านแกรนดยุค ฉันคงไม่มาที่นี่เป็นรอบที่สองหรอก รอให้ฉันฝันพวกแกก่อนเถอะ ดูสิว่าจะยังระเบิดได้อีกไหม ย่า เกิดอะไรขึ้น ทำไมพวก monster พวกนี้ถึงมีกลิ่นอายเหมือน undead ภารกิจของเจ้าในการไปสืบที่เมืองเฟิงชวน คือการตามหา necromancer เฮยคุย ที่นี่คือที่กบดานของเฮยคุยงั้นเหรอ แต่ทำไมเขาถึงมาซ่อนตัวอยู่ที่นี่ หรือว่าจะทรยศเผ่าพันธุ์เราแล้ว เจ้าเฮยคุยนี่เพื่อเคล็ดลับอมตะแล้วยอมทิ้งศักดิ์ศรีทุกอย่างเลยจริงๆ อย่ารั้งอยู่นี่นานเกินไป รีบหาเฮยคุยให้เจอคือเรื่องสำคัญที่สุด ฮ่ายเมื่อวานเร่งปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ไปเกือบหมดแล้ว ต่อไปก็เหลือแค่พื้นที่ส่วนที่เหลือ อะ พื้นที่เรือนกระจกของฉัน ทีมบังคับกฎมาทำอะไรที่นี่ เครื่องตรวจจับระบุว่าต้นตอของพลังมารอยู่ที่นี่ เดิมทีที่นี่ไม่ใช่ที่รกร้างหรอ ทำไมกลายเป็นแบบนี้ หรือว่ามีเผ่ามารแฝงตัวอยู่ พื้นที่นี้ถูกเช่าแล้ว ที่นี่ถูกเช่าแล้ว แต่ก็ไม่ได้ตัดความเป็นไปได้ที่จะมีเผ่ามาร ระวังตัวด้วย พี่ชาย พวกเรามาจากทีมบังคับกฎ ทีมบังคับกฎมาที่นี่ได้ไง เครื่องมือเราตรวจพบพลังมาร ขอเราเข้าไปตรวจสอบหน่อยได้ไหม รายละเอียดเราก็ไม่แน่ใจ พลังมารเหรอ ที่ดินที่ฉันเพิ่งเช่าจะมีพลังมารได้ยังไง แค่บอกให้ชาวบ้านเปิดบาเรีย ทำไมมันนานขนาดนี้ พอกาพ่ายแพ้ให้พลังมาร ที่นี่ก็มีกลิ่นอายพลังมารปรากฏขึ้นทันที ถ้าให้ฉันพูดนะ โมนี่แหละคือไส้ศึกของเผ่ามาร